สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้าน 30 ล้าน จากน้ำพักน้ำแรง บ้านที่ให้ตงตง ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เปิดบ้านเบสท์ คำสิงห์ บ้านหลังใหญ่หรูหรา จากน้ำพักน้ำแรง ในราคา 30 ล้าน ที่ให้ตงตง กฤษกร ย้ายเข้าไปอยู่หลังคบกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ ซึ่งทางเบสท์ รักวนี คำสิงห์ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ลูกสาวคนเก่งของสมรัก คำสิงห์ หลายคนเป็นห่วงว่าความรักกับหนุ่มตงตง กฤษกร มีปัญหาหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกลาอยู่บ่อยครั้ง และถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจพบว่าสาวเบสนั้นได้ unfollow แฟนหนุ่มตงตง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับรูปคู่ที่หายเกลี้ยงไอจีเช่นกัน ไม่นานมานี้พ่อสมรัก คำสิงห์ได้ออกมาแฉเดือด หลังจากที่ลูกสาวประกาศโสดว่าฝ่ายชายก็ลูกสาว และทั้งเรื่องผู้หญิง เผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซาก แล้วก็ความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชาย มาอยู่บ้านเบส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟ หรือค่าอะไรไม่ออก คบผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้หญิงจะมีมากมีน้อย ต่อให้ผู้หญิงเขามีมากกว่า แต่ถ้าได้รับการดูแลจากผู้ชาย มันก็จะรู้สึกดี กินข้าวก็มีแต่เบสจ่าย ล่าสุดถ้าพูดถึงบ้านของสาวเบสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถที่มีบ้านทีเดียวถึง2หลัง ซื้อพร้อมกันหลังละ 15 ล้าน 2 หลังเป็นเงินทั้งหมด 30 ล้านบาท ในวัยเพียง 21 ปีเท่านั้น ซึ่งบ้านหลังนี้เบสซื้อเองจากน้ำพักน้ำแรง และเดิมการตกแต่งจะใช้สีเทาน้ำเงิน แต่ส่วนตัวชอบสีขาว เลยติดวอลเปเปอร์ใหม่ทั้งหลัง และโจทย์อีกอย่างก็คือ อยากได้บ้านสไตล์ luxury เลยใช้หินอ่อนแท้เป็นวัสดุหลักในการตกแต่งทั้งหลัง และเฟอร์นิเจอร์ built-in ใช้งบไปประมาณ 2 ล้านกว่าบาท เกินจากที่ตั้งเอาไว้เล็กน้อย และสาเหตุที่ซื้อทั้งสองหลัง ก็เพื่อการถ่ายทำ YouTube ของตัวเองจะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่เมื่อได้คบกับตงตง กฤษกรเป็นแฟน สักพักก็ได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Today Line Me ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ